รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Modern Mom.
สวัสดีค่ะ พบกับเซนดี้และรายการ Modern Mom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่ ทุกเช้าวันเสาร์ยกเว้นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนเวลา เจ็ดโมงสามสิบห้า ถึง แปดโมงเช้านี้นะคะ คุณผู้ชมคะ เรามักจะให้ความสำคัญกับการส่งเสริมให้ลูกเป็นเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์ ก็เพราะว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยแหละค่ะ เป็นส่วนสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะเซนดี้มีวิธีการส่งเสริมความเป็น Creative Mom มาฝากค่ะ แต่ตอนนี้ไปชมไฮไลท์ของทางรายการก่อนค่ะ
แชร์ประสบการณ์ครอบครัวคุณหมอรัชพันธ์ประดิษฐพร กุมารแพทย์ที่ทั้งตัวคุณหมอเองและลูกชายต่างก็แพ้นมวัว
คุณเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาที่คุณพาเจ้าตัวเล็ก ไม่ว่าจะวัยเบบีวัยเตาะแตะหรือวัยซน ออกไปผจญภัยนอกบ้าน เขาก็จะมีท่าทีและอารมณ์บ่งบอกถึงความตื่นเต้นและถูกใจสุดๆ
ปัญหาเสื้อผ้าเหม็นอับเนี่ยเป็นสิ่งที่พ่อแม่หลายคนต้องกังวลใจนะคะ ทั้งเสื้อผ้าของตัวเอง และหากลูกรักต้องใส่เสื้อผ้าที่เหม็นอับเหล่านี้เขาก็คงรู้สึกไม่สบายตัวแล้วก็ไม่สดชื่นอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ คุณแม่ smart mom อย่างเราเอาอยู่ค่ะ
การที่พาลูกๆออกมาเที่ยวนอกบ้านนะคะ ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่งทำให้เขาได้เรียนรู้และได้เห็นสิ่งที่ เห็นเห็นสิ่งที่เป็นจริงๆอะค่ะ แทนที่จะดูจากแค่ในทีวี หรือในหนังสือนิทานที่เราบอกเขา
ความคิดสร้างสรรค์นั้นก่อให้เกิดประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์หรือว่านวัตกรรมต่างๆที่ทำให้ชีวิตของคนเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และความคิดสร้างสรรค์ก็ยังทำให้เรามีวรรณกรรมดีๆ มีศิลปะที่สวยงาม มีบทเพลงที่ไพเราะ หรือแม้แต่กีฬาที่คุณแม่ชื่นชอบนั่นเอง นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ แต่ความคิดสร้างสรรค์จะทำให้การเป็นแม่เกิดประโยชน์อย่างไรได้บ้าง คุณแม่ที่มีความคิดสร้างสรรค์ก็จะมีความสุขกับการเลี้ยงลูก เมื่อเผชิญปัญหาอะไรก็ตามเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะคะ ความเป็นครีเอทีฟของคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ ที่จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา และพาลูกหลบหลีกปัญหาเหล่านั้นที่เกิดขึ้นได้อย่างสบาย ส่วนคุณแม่เองก็จะไม่ค่อยเครียดด้วยนะคะ เพราะว่าสามารถค้นหาคำตอบของทุกปัญหาได้ค่ะเวลาของคุณแม่มีน้อย แต่มีเรื่องราวมากมายที่จะต้องทำ ทั้งการงานดูแลลูกดูแลสามี การมีไอเดียสร้างสรรค์จะช่วยให้คุณแม่มองโลกได้อย่างเบาสบาย และก็ไม่เคร่งเครียดจนเกินไปด้วยค่ะ
ช่วง Being Healthy สนับสนุนโดย Isomil Plus Advanced อาหารสูตรโปรตีนถั่วเหลืองสำหรับเด็กที่มีระบบย่อยผิดปกติและแพ้นมวัว ผลิตภัณฑ์ที่แพทย์และเภสัชกรแนะนำ แชร์ประสบการณ์ครอบครัวคุณหมอรัชพันธ์ประดิษฐพร กุมารแพทย์ที่ทั้งตัวคุณหมอเองและลูกชายต่างก็แพ้นมวัว
ลูกชายคนแรกแพ้นมวัว ตอนแรกยังไม่ทราบว่าแพ้นมวัว แต่ป้องกันโดยการให้นมแม่อย่างเดียว หก เดือนแรก แล้วเสริมด้วยนมสูตรโปรตีนถั่วเหลือง ตามที่อาจารย์หมอที่เคารพแนะนำ มีความเหมาะสม เนื่องจากมีสารอาหารครบถ้วน ราคาย่อมเยาหาซื้อง่าย ทานง่าย ให้ทานหลังทานนมแม่ครับ
ไอโซมิล พลัส Advance อาหารสูตรโปรตีนถั่วเหลืองสำหรับเด็กที่มีระบบย่อยผิดปกติและแพ้นมวัว ปรึกษาปัญหาลูกรักแพ้นมวัวฟรีที่แอปบอทแคร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า สอง สอง สี่ สี่ แปด
แต่ถ้าคุณแม่คิดว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่มีไอเดียสร้างสรรค์เอาซะเลย เป็นคนเรียบๆแล้วจะทำอย่างไรดี จริงๆแล้วซินดี้ขอแนะนำให้เปลี่ยนความเข้าใจใหม่ด่วนเลยนะคะ การที่เราจะเป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะนักประดิษฐ์หรือว่านักวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะคะ แม่เนี่ยแหละค่ะที่เป็นนักสร้างสรรค์ที่สุดอาชีพหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่คุณแม่อาจจะยังไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง เพราะอะไรทราบไหมคะ ก็เพราะว่าการมีลูกนั้นเป็นความมหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ที่จะทำให้คุณแม่ทุกคนนั้นปรับตัวเข้าสู่การเป็น Creative Mom ละค่ะ ยิ่งถ้าเกิดคุณแม่เป็นคนที่ไม่เคยเลี้ยงน้องมาก่อน รับรองเลยนะคะ ว่าจะต้องรีดเค้นไอเดียกันสุดตัวในการเลี้ยงลูกน้อยให้เป็นเด็กที่มีสุขภาพกายแข็งแรงและอารมณ์ดีค่ะ แต่ก็มีหลายอย่างนะคะที่จะมาสกัดกั้นไอเดียการเป็น Creative Mom ของคุณแม่ อย่างเช่น การเหนื่อยล้าจากการทำงาน การพักผ่อนไม่เพียงพอ สุขภาพไม่ดีเจ็บป่วยบ่อยๆ ความเบื่อ ความเครียดที่เกิดขึ้นรอบตัว หรือว่าการวิตกกังวลกับปัญหาต่างๆ หรือแม้แต่ความที่เรายึดติดกับความคิดด้านลบๆ หรือรู้สึกไม่สนใจกับเรื่องต่างๆรอบตัว คิดแต่ว่ามันจะทำได้หรอ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่จะมาสกัดกั้นไอเดีย Creative Mom ของคุณแม่ค่ะ ลองนึกทบทวนดูนะคะ ว่าสิ่งที่ซินดี้กล่าวมามีข้อใดที่คุณแม่อย่างเรากำลังเกิดขึ้นอยู่ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาเรียนรู้วิธีสู่การเป็น Creative Mom กันต่อค่ะ ช่วง Safest First Touch ครั้งแรกต้องปลอดภัย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เด็กดีนี่ คุณผู้ชมคะ เมื่อเจ้าตัวแสบของเราโตพอสมควร ก็ถึงวันที่พลังแขนและขาของเขา พร้อมที่จะก้าวออกสู่นอกบ้าน เป็นสัญญาณที่เขากำลังบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าโลกภายในบ้านนั้นแคบเกินไปสำหรับเขา แล้วเขาพร้อมที่จะออกไปผจญภัยนอกบ้านแล้วนะคะ แต่จะเริ่มอย่างไรให้ปลอดภัยและต้องระวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า วันนี้ซินนี่มีเคล็ดลับมาฝากค่ะ การเรียนรู้เกิดขึ้นได้จากสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ อาจจะเริ่มจากสวนหน้าบ้าน คุณเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาที่คุณพาเจ้าตัวเล็ก ไม่ว่าจะวัยเบบีวัยเตาะแตะหรือวัยซน ออกไปผจญภัยนอกบ้าน เขาก็จะมีท่าทีและอารมณ์บ่งบอกถึงความตื่นเต้นและถูกใจสุดๆ เพราะการที่เด็กๆได้วิ่งบนพื้นหญ้ากว้างๆ ถือว่าเป็นสนามซ้อมพละกำลังของแข้งขาและกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ได้เป็นอย่างดี การฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อให้แข็งแรง แต่ก็มีเรื่องที่คุณแม่ต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยนะคะ เพราะแสงแดดบ้านเราแรง การพาลูกออกไปนอกบ้าน ก็ควรมีผู้ช่วยสักหน่อยค่ะ อย่างครีมกันแดดสำหรับเด็ก คุณแม่ก็ควรเลือก sunscreen lotion ที่ช่วยปกป้องผิวบอบบางของลูกจากแสงรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ลดปัญหาผิวคล้ำเสียจากแสงแดด ยิ่งมีวิตามิน อี ก็ยิ่งช่วยบำรุงให้ผิวของลูกชุ่มชื่นขึ้น และต้องผ่านการทดสอบจากทางการแพทย์แล้วว่า อ่อนโยนไม่ระคายเคืองต่อผิวเด็ก ส่วนเนื้อโลชั่นก็ต้องซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ และมีกลิ่นหอมสดชื่นที่ถูกใจลูก เพื่อให้ลูกน้อยสนุกเต็มที่กับการเรียนรู้ในทุกกิจกรรมที่เจอแสงแดดได้อย่างสบายตัวตลอดวันยังไงล่ะคะ การที่ลูกน้อยได้มีโอกาสออกไปผจญภัยนอกบ้าน เขาก็จะมีโอกาสปลดปล่อยพลังแห่งการเรียนรู้อย่างเต็มที่นะคะ คุณแม่อย่างเราก็ควรที่จะส่งเสริมและสนับสนุนให้เขาได้สนุกและก็เรียนรู้ในโลกกว้างข้างนอก เพื่อที่จะเพิ่มทักษะและพัฒนาการให้ก้าวหน้าต่อไปค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เด็กดีนี่ ดีนี่ อารมณ์ดีดี
ดีนี่ Baby Racing Contest ปี ห้า กลับมาแล้วในงานรักลูก Festival สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้ที่หอสาม Impact เมืองทองธานี ขอเชิญชวนน้องๆ หนูๆวัย หกถึงสิบสอง เดือน มาแข่งคลานอารมณ์ดีดี น้องวัย หนึ่งถึงสอง ปีแข่งวิ่งลมกรด ส่วนน้องๆวัย สองถึงสาม ปีแข่งจอมซนนักซิ่ง สมัครเข้าร่วมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รักลูกเฟสติวัล ดอท คอม สมาชิกดีนี่คลับโทรมาสมัครได้ที่ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ เก้า หก เจ็ด ผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกคนจะได้รับเสื้อกล้ามดีนี่คนละหนึ่งตัว ของรางวัลและสิทธิการเป็นสมาชิกดีนี่คลับ และพบกับกิจกรรม Share Happiness สัมผัสแรกเพียงนำภาพความประทับใจครั้งแรกของลูกน้อย มาติดไว้ที่บอร์ดเพื่อรับของรางวัลพิเศษ พบกันให้ได้ที่งานรักลูก Festival สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้ที่ฮอลล์สาม Impact เมืองทองธานี
พวกเราชอบดีนี่
การเรียนรู้สู่การเป็น Creative Mom คุณแม่ควรจะเริ่มจากการรับรู้ข่าวสารข้อมูลจากหลาย ๆ ด้านมากกว่าด้านเดียว อย่าปักใจเชื่อกับหนังสือเล่มเดียวหรือว่าผู้เชี่ยวชาญคนเดียวเท่านั้นนะคะ ลองอ่านหนังสือหลาย ๆ ประเภท แล้วก็อ่านงานเขียนที่คิดต่างจากคุณแม่ นอกจากนี้การเดินทางก็ยังเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีที่จะช่วยเปิดโลกกว้างให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ การโฟกัสที่ปัญหา หากคุณแม่มีเรื่องที่จะต้องทำหรือว่าเรื่องที่ต้องแก้ไขในแต่ละวันหลาย ๆ เรื่อง เรามักจะบอกกับตัวเองว่าเอาไว้ก่อนอยู่ตลอดเวลา แล้วปัญหาก็ตามมากวนใจทุกวัน แต่ถ้าคุณแม่ตั้งใจที่จะแก้ไขเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่รำคาญใจในทีละนิดทีละน้อยนะคะ ก็จะสามารถขจัดปัญหาใหญ่ ๆ นั้นได้ ด้วยการคิดอย่างเป็นระบบและแก้ให้ตรงจุดนั่นเองค่ะ ลองสนใจกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวอย่างเช่นพัฒนาการใหม่ๆของลูกในแต่ละวันจะทำอะไรก็ตามลองใส่ความสนุกลงไปด้วยนะคะจะทำให้สมองนั้นพัฒนาความคิดใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์จินตนาการและก็นวัตกรรมก็จะผุดขึ้นระหว่างที่เราเล่นนั่นเองค่ะคุณแม่อย่าทำอะไรด้วยความเบื่อตลอดเวลานะคะเพราะนั่นจะทำให้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณแม่หายไปแน่นอนค่ะช่วงหน้ากลับมาพบกับเทคนิคใหม่ๆอีกค่ะ
ช่วง The Power of Love สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่ม สมาร์ท ปัญหาเสื้อผ้าเหม็นอับเนี่ยเป็นสิ่งที่พ่อแม่หลายคนต้องกังวลใจนะคะ ทั้งเสื้อผ้าของตัวเอง และหากลูกรักต้องใส่เสื้อผ้าที่เหม็นอับเหล่านี้เขาคงรู้สึกไม่สบายตัวแล้วก็ไม่สดชื่นอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ คุณแม่ smart mom อย่างเราเอาอยู่ค่ะ เสื้อผ้าเหม็นอับที่เกิดจากการซักแล้วไม่แห้ง หรือว่าผ้าที่เก็บเอาไว้ในตู้นานๆ อาจทำให้เกิดกลิ่นอับ ทำยังไงก็ไม่หาย หนีไม่พ้นต้องซักใหม่กันละค่ะ บรรดาพ่อบ้านแม่บ้านหลายคนคงพอทราบว่า เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องใช้น้ำส้มสายชูเป็นตัวช่วยร่วมกับการซักผ้าเพื่อขจัดกลิ่นอับ แต่ปัจจุบันนี้สะดวกมากขึ้น ด้วยวิธีที่เบาแรงแล้วก็ประหยัดเวลา ด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่ม เพื่อกำจัดเชื้อแบคทีเรีย ตัวการสร้างกลิ่นอับติดเสื้อผ้า วิธีนี้จะป้องกันปัญหากลิ่นอับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นอกจากจะทำให้เสื้อผ้ามีกลิ่นหอมตามปรารถนาแล้วนะคะ ก็สามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้นจากเสื้อผ้าเหม็นอับได้อีกด้วยละค่ะ สาเหตุอีกอย่างที่ก่อให้เกิดกลิ่นเหม็นอับติดเสื้อผ้า ก็คือการเก็บเสื้อผ้าไว้ทีละมากๆ แล้วก็เอามาซักทีเดียว ก็จะทำให้เชื้อแบคทีเรียเนี่ยเจริญเติบโตทำให้เกิดกลิ่นเหม็นอับได้เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อบุคลิกภาพที่ดี แต่งตัวสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ กลิ่นก็ต้องหอมสะอาดด้วย วิธีแก้ปัญหาง่ายๆ แล้วก็ทำเองได้ไม่ยากแบบนี้ รับรองค่ะว่าคุณแม่ smart mom อย่างเราเอาอยู่ จะได้มีเวลาดูแลตัวเองแล้วก็ลูกมากขึ้นไงคะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่ม สมาร์ท
เมื่อเร็วๆนี้ผลิตภัณฑ์ดูแลฟันปลอมโพลีเดนสานต่อการประกวดร้องเพลงในงานโพลีเดนวัยเก่าขอเกิดปี สอง ณ Infinity Hall ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอน หลังจากกระแสการตอบรับในปีแรกดีเกินคาด เพราะเป็นเวทีที่จัดการประกวดร้องเพลงสำหรับผู้สูงวัย เพื่อส่งเสริมความสุข ให้ความสำคัญแก่ผู้สูงอายุ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ในสถาบันครอบครัว ซึ่งเป็นสถาบันพื้นฐานของสังคมไทยอีกด้วย ภายในงานยังได้รับเกียรติจากคุณดวงใจหทัยการ พร้อมด้วยศิลปินนักร้องชื่อดังที่ให้เกียรติร่วมเป็นคณะกรรมการการตัดสินการประกวดอย่างคับคั่ง
ฝากเชิญวัยเก๋าทุกๆท่านด้วยนะคะ อย่าเก็บความเก๋าไว้กับบ้าน อยากให้ทุกๆท่านมาโชว์ความเก๋าที่มากด้วยประสบการณ์ชีวิต มากด้วยคุณค่ามากด้วยมิตรไมตรีนะคะ มาแชร์ความสนุกด้วยกันค่ะ รับรองปีสองนี้สนุกยิ่งกว่าปีแรกแน่นอนค่ะ
พร้อมร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองกับผู้บริหาร นำโดยคุณจรินีวงศ์กำทอง ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค บริษัทแกล็กโซสมิธไคลน์ประเทศไทยจำกัด
โครงการวัยเก๋าขอเกิดปีสองนะคะเป็นการจัดการประกวดร้องเพลงนะคะสำหรับ วัยเก๋าที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปจะใส่หรือไม่ใส่ฟันปลอมก็ได้นะคะเข้ามาร่วมประกวดหลายคนก็อยากจะแสดงออกอยากจะแบบว่าสร้างความมั่นใจนะคะแล้วก็หาเวทีหรือหากิจกรรมที่เกี่ยวข้องก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะมากๆสำหรับครอบครัวที่มีผู้ใหญ่อยู่นะคะค่ะสุดท้ายนี้นะคะครอบครัวโมเดิร์นมัมท่านใดสนใจนะคะที่จะร่วมสมัครเข้ามาประกวดนะคะเชิญได้เลยนะคะแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ นะคะ call center ของเรานะคะขอบคุณค่ะ
หรือสามารถสมัครได้ณจุดจัดประกวดรอบคัดเลือกของแต่ละภาคทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ สิบถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ
กลับมาคุยกันต่อในเรื่องของการเป็น Creative Mom นะคะ ชีวิตของเราเป็นการเรียนรู้เสมอ คุณแม่ต้องเป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ค่ะ แต่คุณแม่มือใหม่หลายท่านอาจจะระวังมากกว่า กลัวทำผิด กลัวไปหมดทุกๆเรื่อง จริงๆแล้วมีหลายเรื่องที่ไม่เป็นอันตรายร้ายแรง ลองทำใหม่นะคะ แล้วก็แก้ไขไปทีละน้อย การยอมรับความผิดพลาดและพยายามสู้ใหม่ก็เป็นประสบการณ์ที่มีค่ายิ่งกว่าการทำสำเร็จเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ การรวบรวมไอเดียก็คือการจดนั่นเอง หลายครั้งที่ไอเดียบรรเจิด แต่ก็ลืมไปในที่สุด เพราะความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในแต่ละวันทำให้เราลืมไอเดียที่บรรเจิดไปจนสนิทเลยนะคะ ว่าอยากจะทำอะไร อยากจะฝึกอะไรให้กับลูก หรือแม้ว่าอยากจะทำอะไรให้ลูกทานค่ะ สำหรับการบริหารเวลาดีๆ เพื่อที่จะมีเวลาพักผ่อนได้มากยิ่งขึ้น ได้ชาร์จแบตใหม่ แล้วก็เพิ่มพลังศักยภาพและความคิดสร้างสรรค์ก็สำคัญนะคะคุณแม่ต้องหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ออกไปเดินเล่นบ้าง ออกกำลังกายเป็นประจำ หรือว่าสัมผัสกับธรรมชาติ ฟังเพลง หรืออะไรก็ได้ค่ะที่ทำแล้วสบายใจ
ช่วง Family Shot สนับสนุนโดย Sony Handycam บันทึกและแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยกล้องวิดีโอ Handycam จาก Sony
สวัสดีค่ะ ช่วง Family Shot ของเราวันนี้ เราก็ยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยจังหวัดนครปฐมค่ะ กับครอบครัว Family Shot ที่น่ารักครอบครัวนี้ วันนี้เรามาดูกันต่อค่ะว่าครอบครัวนี้จะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจไปชมกันค่ะ
อ่าหยุดหยุดก่อนนะครับ เรามาตกลงกันนิดนึงนะครับ เรามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับ เราห้ามไปจับหุ่นนะครับ โอเคไหม
โอเค
อ่าไป
พอเดินมาถึงห้องการละเล่นของไทย ซึ่งห้องนี้ได้จำลองการละเล่นแบบไทยไว้หลายอย่างเลย น้องอิงและน้องแอนก็สนุกสนานใหญ่เลยล่ะค่ะ คุณพ่อคุณแม่คิดว่าประโยชน์ของการพาลูกๆออกมาเที่ยวนอกบ้านอย่างนี้มีอะไรบ้างคะ
การที่พาลูกๆออกมาเที่ยวนอกบ้านนะคะ ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่งทำให้เขาได้เรียนรู้และได้เห็นสิ่งที่ เห็นเห็นสิ่งที่เป็นจริงๆอะค่ะ แทนที่จะดูจากแค่ในทีวี หรือในหนังสือนิทานที่เราบอกเขา ซึ่งอันนี้เราก็จะอธิบายสิ่งที่เห็นเนี่ยให้เขาได้เข้าใจ ถ้ามีเวลาเนี่ยก็ควรจะพาน้องๆเนี่ยออกมาหาประสบการณ์ใหม่ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ทั้งคุณแม่และคุณลูกได้ทั้งความรู้ และเดินเที่ยวเล่นกันจนเพลินเลยล่ะค่ะ ส่วนตัวคุณพ่อเองก็อาสาบันทึกภาพไว้ตลอด ไม่ทราบว่าภาพฝีมือคุณพ่อจะออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับวันนี้เนี่ยผมมากับครอบครัวเนี่ยไม่ได้มาดูด้วยตาเปล่าเท่านั้นนะครับผมจะเก็บความประทับใจเนี่ยด้วยกล้อง Sony Handycam Projector เนี่ยครับหอบความสุขเนี่ยกลับไปดูนะครับกับครอบครัวในครั้งนี้ด้วยนะครับ
หากคุณผู้ชมอยากจะบันทึกภาพความประทับใจได้แบบนี้บ้าง ก็อย่าลืมหาเจ้ากล้องคู่ใจตัวนี้นำติดตัวไปเที่ยวกับครอบครัวด้วยทุกครั้ง สัปดาห์หน้าช่วง Family Shot จะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องคอยติดตามชมห้ามพลาดนะคะ
เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ดอกเตอร์สาธิต รังคสิริ อธิบดีกรมสรรพากร แถลงข่าวเปิดโครงการ คุณคือคนดีที่เสียภาษีถูกต้อง หวังใช้สุนทรียศาสตร์ด้านดนตรี พัฒนาเยาวชนไทยให้เป็นคนดีมีความรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยเครื่องดนตรีที่มาจากภาษีประชาชน ณ บริเวณโถงชั้นหนึ่ง อาคารกรมสรรพากร โครงการคุณคือคนดีที่เสียภาษีถูกต้อง เป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนเครื่องดนตรี ให้แก่โรงเรียนที่มีความต้องการเครื่องดนตรีไปใช้ในการพัฒนาศักยภาพน้องๆนักเรียน และส่งเสริมให้มีโอกาสเข้าถึงดนตรี ตามแนวคิดดนตรีสร้างเด็กดี ซึ่งเราเชื่อว่ามหัศจรรย์ของดนตรีจะช่วยส่งเสริมให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์ มีคุณภาพ มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม
ซึ่งก็ทำให้เด็กๆเหล่านั้นเนี่ยมีความร่าเริงแจ่มใส แล้วก็พร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พร้อมการแสดงออกนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีโครงการที่สรรพากรพยายามจะจัดให้ครับ
กิจกรรมครั้งนี้ ดอกเตอร์สาธิต รังคสิริ ร่วมเสวนาดนตรีสร้างเด็กดี โดยมีนายแพทย์อุดมพุทธสังหาร แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาสมองเด็ก คุณนวลพันธ์ล่ำซำ ประธานคณะกรรมการกิจการสังคมและคุณภาพชีวิตหอการค้าไทย และคุณก้องสหรัฐสังฆปรีชา ร่วมเสวนาในครั้งนี้ด้วย กรมสรรพากรขอเชิญชวนโรงเรียนทั่วประเทศ ส่งโครงการร่วมคัดเลือกในหัวข้อ ดนตรีสร้างเด็กดี เพื่อรับมอบเครื่องดนตรี ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช
คุณแม่เคยสังเกตไหมคะว่าเด็กๆจะมีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการผ่านการเล่น คุณแม่ต้องหัดเล่นบ้างนะคะ เมื่อเราเล่นเราก็จะมีความสุขและก็ความสนุกค่ะ และหลายๆ ครั้งที่ไอเดียสร้างสรรค์และก็จินตนาการเกิดขึ้นจากความสุขและความสนุกสนานนั่นเอง คุณแม่อย่าปล่อยให้การเล่นเป็นเพียงหน้าที่ที่เราจะต้องทำเท่านั้นนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเล่นกับลูกและรู้สึกสนุกก็เป็นการใช้เวลาพักผ่อนของเราด้วยค่ะ แล้วเราก็จะมีความสุขแล้วก็มีเรื่องคิดค้นและไอเดียใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Center Point Executive Service Apartment ทองหล่อที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำนะคะ และคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ สามารถชมรายการเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รักลูกแฟมิลี่แชนแนล ดอท คอม และ Facebook ก็ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถเขียนเข้ามาร่วมสนุกพูดคุยกับทางรายการได้นะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Modern Mom เพราะ Modern Mom เข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูกสำหรับวันนี้ซินดี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้คุณแม่ Modern Mom ทุกคนมีความสุขมากๆกับการเลี้ยงลูกค่ะ สวัสดีค่ะ